เครือข่ายน้ำครับ มาร่วมกับแม่อีก200ตัวเพื่อไอ้ เขาเรียกว่า
บอกอย่าสั่น
สงสัน
บอกแล้วสั่น
ทำบุญรวมกัน
<laughs> ทำบุญ
ค่ะ
ทำบุญกับแม่ เป็นไปสอยดาวนะครับแม่เนาะครับ
กางเกงกางเกงที่ ค่ะ
นะ อันนี้กางเกงเนาะอันนี้กางเกงเป็นกับฝากมา
กางเกงอันนี้มันก็ฝากมาคือกันค่ะ
เดี๋ยวพี่บอลเอาคลิป หมุนกล้องรูป ลงอันนั้นก่อน คุณปินจะไปเบิ้ง อันนี้ก็เป็นกางเกงจากเฟชเชอร์นะครับ
นะครับ
ส่งมาร่วมทำบุญด้วยกับคุณแม่นะครับ
บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ครับสาธุ เดี๋ยวบอกให้เพิ่นนั่งเพราะว่า มันมีเสื้อสีชมพูอยู่ไหนอ๋อ
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อยู่ในถุงสีชมพู
ครับ นะครับร้าน ของน้าชาติ JO2 ครับแล้วก็พี่ปิ่น
ครับ
ถุงสีชมพูไปแล้วลง
JO1 นะครับ
เดี๋ยวพ่อไปเอา
ร้าน
อันนี้แกะ
แต่ว่าพรุ่งนี้
ให้แม่นะครับ
เลยก็ได้
พี่บอลถ่ายไปเรื่อยๆ
ทูสปอร์ต สารคามครับ เป็นเอาเสื้อมาร่วม
มา
ทำบุญกับแม่หน่อยนะครับเสื้อกฐินงานมหากฐิน ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ200ตัวแล้วก็เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เสื้อกีฬาแบรนด์นะครับ ทางบริษัทเพิ่นก็มาร่วมอีก200ตัว
เนี่ยในกล่องเด็กเนี่ย
ใช่ในถุงไหมสีชมพูเนี่ยไม่ในถุงบ่ถุงสีฟ้า
อาจจะถุงยื่นท้ายรถเอา
อ๋อบ่ อ๋อไอสกินนั่นเป็นอันเสื้อกฐินมีสองสีบอกพี่ชาติ
ครับอันนี้ของบริษัท
เป็นฝากมา
ทีมงานเครือข่ายเดียวกันนี่แหละเป็นฝากมาให้คุณแม่เฮ็ดบุญนำ ของ HD ทาดาช็อป
ดาราชอบ
ส่งมาให้ร่วมทำบุญกับคุณแม่ครับ
เอาสีขาวขึ้นมา เอาสีขาวมา
ครับ
สีขาว
สีขาวเมื่อกี้อ่ะ
ตัวเมื่อกี้
เอา
ตัวไม่
ไม่
ไม่ใช่ละตัวเมื่อกี้
ไม่
อันนี้ละเขาก็ยังว่ากัน <laughs> นี่สีขาวด้วย
ขาวสวย
ครับ
เดี๋ยวพี่ชาติ
ครับ
ครับขออนุญาตนะครับในคลิปนี้ขออนุญาตแม่หน่อยฝาก
ว่าไง
คลิปฝากช่องของพี่ไอของน้าชาติ
ตามแม่หน่อยค่ะขอฝากพ่อแม่แม่ FC ซอยดันซอยแชร์ส่องของ
น้าชาติ JO2 Official ครับผม
น้าชาติ JO2 Official จ้ะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เพิ่นได้แสน
ครับ ขอบคุณครับ
sub เร็วๆเด้อจ้ะเด้อ
ครับ ตอนนี้เพิ่นได้ 1,000ครับ
คือมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดบุญ แม่นจ้ะตอนนี้เพิ่นได้ 1,000 เพิ่นเอาเสื้อมาเฮ็ดบุญนำ
ฉลอง 1,000 มาทำบุญ
ซิดบอสโจครับซิดบอสโจแล้วก็อีกของ
อะค่ะเป็น ค่ะ
พี่ปิ่น
อันนี้ ของปิ่นค่ะ
อันนี้เพิ่นเป็นอันนั้น
ปิ่น
เพิ่นเป็นอันแม่ของลูก อันนั้นพ่อของลูกเป็นหยังกันล่ะสองคน เอา
เอา
แม่หน่อยครับ
อันนี้ช่องไหน
เป็น JO1 ค่ะ
ปิ่น JO1
ครับผัวกับเมียกัน
ค่ะ
เรียนเรื่องสอน
ก็อีกช่องหนึงนะคะเด้อพ่อแม่ FC ฝากในเด้อจ้าฝากดันฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น
ครับ
ให้ได้แสนแสน sub เร็วๆ
ครับ
ช่องปิ่น
ปิ่น JO1
JO1 Official
Official
ฝากพี่น้องครับแรงรักแรงศรัทธาของกีฬาหน่อยเฮานะครับฝากติดตามเป็นเจ้าของช่องไปถือกล้องออกขออนุญาตแม่หน่อยเก็บบรรยากาศฝากพี่น้อง FC ด้วยนะครับเด้อ
ค่ะ
แม่หน่อยครับเอาแม่หน่อย
46เนี่ยเด้อจ้าเพราะว่า
ครับโอเคยังครับคนได้มาเห็นน้ำกันขนลุกครับพี่น้องได้มาทำบุญ
ทั้งแบก
นี่นะครับวันที่
กองกฐินค่ะ
จ้า
เรากับผมสีเอาขอเสือก็แบบตัวนี้ตัวหนึ่ง
วันที่1 พฤศจิกายน
ฝากนุ่มสอไปให้ไอ้
แม่เพิ่นบ่มีเสื้อมื้อนั้นผมเลยเอาเสื้อผมให้เพิ่นที่งานร้อยเอ็ดฮะ
ผมเมียนไปอยู่เดียวว่าที่อันนี้นะ
เออ
ให้ทักมาหาผมเนี้ย
ว่า
ผมส่งให้ของผมเองนี่
นี่ต้องใส่ได้
นี่แหละไอ้คลิปผมเหมือนใส่ L มื้อนั้นเสื้อผม
เอาขอ L ตัวหนึ่ง
L
อันนี้ติดใจ
หมู่บ้านก็อุ้มอิ่มข้าวกระแสก็
ให้คุณแม่เซ็นให้ได้ปะ
ได้ค่ะ
ให้คุณแม่เซ็นเราก็ฝากที่สอไปเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ไป
ขอปากกาเนี่ย
ครับ
ขอปากกา
คนแรกพี่ชาติเอาไล่นี่บ่บ่เอาไล่นั่นบ่
เอาได้เลย
นี่แม่ไล่ที่ลูกคือเจ้าพี่กินใส่นี่ไหม
ลายนี่นี่
แต่ L บ่มี
บ่มี L เพิ่นบ่
มีแต่
สีม่วงสีชมพู
เออเอาม่วงเอาม่วงเจนไหมก็ได้
บ่เอาเป็นสี
เอานี่ได้บ่
งาน
เอาเจนนี่แหละ
อันใดก็ได้ที่เราใส่ได้
ไม่เลย
เอาตัวนี้ก็ง่าย
เอาเจนไหมครับเอาเจนไหม
เอาตัวนี้ก็ได้ ฝากไปให้เราเนี่ยว่าเห็นเราไอ้เป็น FC
อันนี้นายชาตินะครับ